คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ความคิดที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ มันจะกลายเป็นความมั่งคั่งจริง ๆ ในบัญชีธนาคารของคุณได้อย่างไร หลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา โอกาส หรือต้นทุนชีวิต แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า หนังสือเล่มหนึ่งที่ตีพิมพ์มาเกือบ100 ปีแล้ว ได้ค้นพบความลับที่ว่า ความยากจน และความร่ำรวย แท้จริงแล้ว ล้วนเป็นผลพวงของความคิด และหนังสือเล่มนี้ได้สร้างเศรษฐีเงินล้านมาแล้วนับไม่ถ้วน คุณจะเชื่อไหมครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความลับนั้นกันครับ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast ที่จะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆ มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย และพร้อมนำไปลองทำดูได้ทันทีสำหรับในตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แก่นความคิดจากหนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์วงการพัฒนาตนเอง นั่นก็คือ คิดให้รวย ฉบับอัปเดต ย่อยง่าย กระชับที่สุด Think and Grow Rich for the Modern Reader โดยนโปเลียน ฮิลล์ครับ หนังสือเล่มนี้เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับคนทำงานยุคใหม่ที่มีเวลาน้อย คนรุ่นใหม่ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวและต้องการความสำเร็จในชีวิต หรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองมีความฝัน แต่ยังหลงทางและไม่รู้จะเริ่มต้นเปลี่ยนความฝันนั้นให้เป็นความจริงได้อย่างไร เพราะมันไม่เพียงแค่ให้แนวคิด แต่ยังให้เครื่องมือที่เราจะเอาไปสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ครับ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังของผู้เขียนและหนังสือเล่มนี้กันก่อน จากนั้นจะมาแกะ 4 แนวคิดสำคัญ ที่เป็นหัวใจหลักของปรัชญานี้ เพื่อสร้างความเข้าใจกันแบบเต็มๆ จากนั้นในช่วงท้าย ผมจะรวบรวมวิธีนำแนวคิดทั้งหมดไปลองทำดู เป็นชุดเครื่องมือที่คุณนำไปใช้ได้เลย พร้อมด้วยเรื่องเล่าที่น่าประทับใจมากๆจากในเล่ม ที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าปรัชญาของฮิลนั้นทรงพลังแค่ไหนครับ
ก่อนที่เราจะไปดูว่าขั้นตอนสู่ความร่ำรวยมีอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับ Think and Grow Rich ฉบับดั้งเดิมถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1937 หรือเกือบ 90 ปีที่แล้วครับ แต่ความมหัศจรรย์ก็คือ ปรัชญาในเล่มยังคงทรงอิทธิพล และถูกยกให้เป็นต้นแบบของหนังสือพัฒนาตนเองแทบทุกเล่มในยุคปัจจุบัน โดยยอดขายกว่า 100 ล้านเล่มทั่วโลก หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่หนังสือ แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมเลยทีเดียวสำหรับเวอร์ชั่นที่เราจะคุยกันในวันนี้ คือฉบับอัปเดต ย่อยง่าย กระชับที่สุด ซึ่งเป็นการสกัดเอาเฉพาะแก่นใหญ่ใจความออกมาทำให้คนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่มีเวลาอ่านฉบับเต็ม สามารถเข้าถึงปรัชญาที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ง่ายขึ้นครับ คุณอาจจะคิดว่าหนังสือเก่าขนาดนี้จะยังใช้ได้ผลในยุคดิจิตอลหรือคำตอบคือได้แน่นอนครับ เพราะฮิลไม่ได้สอนเรื่องเทคนิคการลงทุน หรือการตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่เขาสอนเรื่องที่อยู่เหนือกาลเวลา นั่นคือพลังของความคิดและจิตใจมนุษย์ แนวคิดอย่างการมีเป้าหมายที่ชัดเจน การสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญ หรือ Mastermind และการมีทัศนคติเชิงบวก ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการและผู้นำที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ยังคงใช้กันอยู่เป็นปกติเลยครับ เรื่องราวเบื้องหลังของนโปเลียนฮิลเองก็น่าทึ่งไม่แพ้เนื้อหาในหนังสือครับ เรื่องเล่าอย่างเป็นทางการคือในปี 1908 ฮิลซึ่งตอนนั้นยังเป็นนักข่าวหนุ่มได้รับโอกาสให้ไปสัมภาษณ์ Andrew Carnegie มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในอุตสาหกรรมเหล็กกล้า คาร์เนกีประทับใจในตัวฮิลมาก ถึงกับท้าทายให้เขาอุทิศเวลา 20 ปี โดยไม่ได้รับค่าจ้าง เพื่อทำการวิจัยและรวบรวมปรัชญาแห่งความสำเร็จ จากการสัมภาษณ์บุคคลที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอเมริกาอีกกว่า 500 คน ไม่ว่าจะเป็นเฮนรี่ ฟอร์ด Thomas Edison และประธานาธิบดีสหรัฐอีกหลายท่าน และผลลัพธ์จากภารกิจอันยิ่งใหญ่นั้นก็คือหนังสือ Think and Grow Rich เล่มนี้นี่เองครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของหนังสือทั้งเล่มในประโยคเดียว มันคือประโยคที่ว่า ทุกความสำเร็จ ทุกความร่ำรวย เริ่มต้นจากความคิดและความปรารถนาอันแรงกล้าที่ชัดเจนและแน่วแน่ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจที่มาที่ไปกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมาแกะ4แนวคิดสำคัญที่เป็นเสาหลักของปรัชญานี้กันครับ
แนวคิดที่ 1 ความปรารถนา จุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ แนวคิดแรกและเป็นแนวคิดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความปรารถนาครับ แต่เดี๋ยวก่อน ฮิลไม่ได้หมายถึงความปรารถนาแบบลมๆแล้งๆ หรือการแค่อยากนะครับ เขาใช้คำว่า burning desire หรือความปรารถนาอันแรงกล้าที่แทบจะแผดเผาอยู่ในใจ มันคือสภาวะจิตใจที่กลายเป็นความหลงใหล obsession ที่คุณคิดถึงเป้าหมายนั้นตลอดเวลา และมีเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่วแน่มากๆ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ในทางจิตวิทยา เมื่อเรามีความปรารถนาที่แรงกล้าและชัดเจน มันจะทำหน้าที่เหมือนเลเซอร์ที่รวมพลังงานความคิดทั้งหมดของเรา ให้พุ่งไปที่จุดจุดเดียว มันจะสั่งการจิตใต้สำนึกของเราให้เริ่มมองหาหนทาง และโอกาสที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และที่สำคัญที่สุด มันจะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เรามีพลังที่จะก้าวข้ามอุปสรรค และความยากลำบากทั้งปวงครับ ฮิลบอกว่า การแค่อยากจะไม่นำมาซึ่งความร่ำรวย แต่การปรารถนาอย่างแรงกล้าต่างหากที่จะทำได้ มันคือความแตกต่างระหว่างคนที่พูดว่า ก็อยากรวยนะ กับคนที่พูดว่า ฉันจะต้องมีเงิน1 ล้านบาทให้ได้ภายใน 2 ปีนี้ และนี่คือสิ่งที่ฉันจะทำ เห็นความแตกต่างของพลังงานไหมครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดในหนังสือคือเรื่องราวของ Edwin C. Barnes ครับ บาร์นส์เป็นแค่ชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เขามีความปรารถนาอันแรงกล้าเพียงหนึ่งเดียวในชีวิต นั่นคือการได้เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Thomas Edison สังเกตนะครับ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่ลูกจ้าง แต่อยากเป็นหุ้นส่วน ความปรารถนาของเขาชัดเจนมาก แม้ว่าตอนนั้นเขาจะไม่มีเงิน ไม่มีเส้นสาย ไม่รู้จักเอดิสันเป็นการส่วนตัวเลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็ตัดสินใจเผาสะพานทิ้ง ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วแอบขึ้นรถไฟบรรทุกสินค้า เพื่อเดินทางไปหาเอดิสัน เมื่อไปถึงสภาพของเขาดูเหมือนคนจรจัด แต่ในแววตาของเขามันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอดิสันเคยเล่าในภายหลังว่า เขายอมให้โอกาสบาร์นส์เพราะเขาเห็นความปรารถนาที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จฉายชัดออกมาจากแววตาคู่นั้นครับ เมื่อคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเหมือนกับบาร์นส์แล้ว สิ่งต่อไปที่คุณต้องมีเพื่อหล่อเลี้ยงให้ความปรารถนานั้นเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นก็คือศรัทธาครับ
แนวคิดที่ 2 ศรัทธา น้ำอมฤตชุบชีวิตความคิด ศรัทธาในความหมายของฮิลไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องศาสนานะครับ แต่มันคือความเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นคลอน ในความสามารถของตัวเองที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ มันคือการมองเห็นภาพความสำเร็จในใจอย่างชัดเจน จนคุณรู้สึกราวกับว่า คุณได้มันมาครอบครองแล้วจริงๆ ฮิลเรียกสิ่งนี้ว่าหัวหน้านักเคมีแห่งจิตใจ เพราะศรัทธาสามารถเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนของความคิดธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นพลังงานทางวิญญาณ ที่ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้ แล้วถ้าเราไม่ใช่คนมั่นใจในตัวเองล่ะ จะสร้างศรัทธาขึ้นมาได้อย่างไร ฮิลบอกว่าเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า การแนะนำใจตัวเอง หรือ auto suggestion หรือการพูดตอกย้ำเป้าหมายกับตัวเองซ้ำๆ ด้วยอารมณ์และความรู้สึกเชิงบวก การทำแบบนี้เป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของเราโดยตรง เมื่อจิตใต้สำนึกเชื่อสนิทใจแล้วว่า เราทำได้ มันจะเริ่มทำงานเพื่อหาทางทำให้ความเชื่อนั้นเป็นจริง ศรัทธาจึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างความปรารถนากับความเป็นจริงครับ ศรัทธาเป็นสิ่งที่ถักทออยู่ในทุกเรื่องราวความสำเร็จครับ ลองนึกถึง Thomas Edison อีกครั้ง ตอนที่เขาทดลองสร้างหลอดไฟ เขาพบกับความล้มเหลวชั่วคราวนับหมื่นครั้ง ถ้าเขาไม่มีศรัทธาที่แน่วแน่ว่ามันเป็นไปได้ เขาคงยอมแพ้ไปตั้งแต่ครั้งที่100แล้ว แต่เพราะเขามีศรัทธา เขาจึงไม่ได้มองว่ามันคือความล้มเหลว แต่มองว่ามันคือการค้นพบวิธีที่ใช้ไม่ได้ผลนับหมื่นวิธี ซึ่งทำให้เขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ศรัทธาของเขานี่แหละครับ ที่ทำให้เขายืนหยัดต่อไปได้ เอาละครับ ตอนนี้เรามีทั้งความปรารถนาที่ร้อนแรง และศรัทธาที่มั่นคงแล้ว แต่สองสิ่งนี้จะยังคงเป็นแค่พลังงานที่อยู่ในใจ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันออกมาเป็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม และนั่นคือที่มาของแนวคิดที่ 3 ครับ การวางแผนอย่างเป็นระบบ
แนวคิดที่ 3 การวางแผนอย่างเป็นระบบ
Organized Planning เปลี่ยนสิ่งที่มองไม่เห็นให้จับต้องได้ นี่คือขั้นตอนที่จับต้องได้มากที่สุดครับ ฮิลบอกว่า เป้าหมายคือความฝันที่มีเส้นตาย ความปรารถนาของคุณจะไม่มีวันเป็นจริงได้ ถ้าไม่มีแผนการที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริง การวางแผนในที่นี้ หมายถึงการคิดอย่างเป็นระบบว่า คุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร คุณต้องมีความรู้เฉพาะทางอะไรบ้าง คุณต้องการความช่วยเหลือจากใคร นี่คือจุดที่ฮิลแนะนำแนวคิด Mastermind หรือทีมผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็คือการรวมกลุ่มกับคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน หรือมีความรู้ ความสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อสร้างพลังทวีคูณในการไปสู่เป้าหมาย สิ่งสำคัญคือ แผนการแรกของคุณอาจจะไม่ใช่แผนการที่ดีที่สุดก็ได้ และมันอาจจะล้มเหลว แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คือคนที่ยอมแพ้เมื่อแผนแรกล้มเหลว แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่จะสร้างแผนใหม่ขึ้นมาแทนที่แผนเก่าที่ใช้ไม่ได้ผลทันที พวกเขามองว่าแผนการเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย เฮนรี่ ฟอร์ดคือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการวางแผนอย่างเป็นระบบ ความปรารถนาของเขาคือการสร้างรถยนต์ที่คนธรรมดาสามารถเป็นเจ้าของได้ แต่เขาไม่ได้แค่ฝัน เขาวางแผนอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบรถยนต์รุ่นโมเดล T ไปจนถึงการปฏิวัติระบบการผลิตด้วยสายพาน หรือ Assembly Line ซึ่งทำให้ผลิตรถได้เร็วขึ้น และในราคาที่ถูกลงอย่างมหาศาล เขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องด้วยตัวเอง แต่เขารู้จักวางแผนที่จะรวบรวมทีมงานวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญที่เก่งที่สุดมาทำงานให้เขา นี่คือพลังของการวางแผนอย่างเป็นระบบที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลครับ ตอนนี้คุณมีครบทั้ง 3 อย่างแล้ว คือความปรารถนา ศรัทธา และแผนการที่ยอดเยี่ยม แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอน คุณจะต้องเจอกับอุปสรรค ความผิดหวัง และความพ่ายแพ้ชั่วคราวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนี่คือด่านสุดท้ายที่จะทดสอบว่าคุณคู่ควรกับความสำเร็จหรือไม่ ซึ่งต้องใช้แนวคิดสุดท้ายนี้ในการฝ่าฟันไปให้ได้ครับ นั่นคือความไม่ย่อท้อ
แนวคิดที่ 4 ความไม่ย่อท้อ persistence เกราะป้องกันความล้มเหลว ฮิลกล่าวว่า ความไม่ย่อท้อคือการผสมผสานระหว่างพลังใจ willpower กับความปรารถนา desire มันคือประกันภัยชั้นดีที่ช่วยป้องกันความล้มเหลวถาวร เขาค้นพบว่าหนึ่งในสาเหตุหลักของความล้มเหลวคือ การล้มเลิกเร็วเกินไป คนส่วนใหญ่พร้อมจะโยนผ้าทิ้ง เมื่อเจอกับสัญญาณของความพ่ายแพ้ครั้งแรก แต่ความจริงแล้ว ความพ่ายแพ้ชั่วคราว กับความล้มเหลวถาวร เป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง ความไม่ย่อท้อคือพลังในการลุกขึ้นสู้ต่อ หลังจากที่ล้มลง คือการมองว่าอุปสรรคเป็นเพียงบททดสอบ ไม่ใช่ทางตัน มันคือการยึดมั่นในเป้าหมายต่อไป แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะบอกให้คุณยอมแพ้ก็ตาม ฮิลย้ำว่าจักรวาลมักจะมีบททดสอบที่โหดร้าย เพื่อดูว่าเราต้องการสิ่งนั้นจริง ๆ หรือไม่ และรางวัลใหญ่จะมอบให้กับผู้ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้เท่านั้น เรื่องเล่าสุดคลาสสิกที่อธิบายแนวคิดนี้ได้ดีที่สุดคือ เรื่องของอายูดาบี้และลุงของเขา พวกเขาตื่นทองและเดินทางไปขุดทองเหมือนคนอื่น ๆ ในยุคนั้น หลังจากทำงานหนัก พวกเขาก็เจอสายแร่ทองคำจริง ๆ พวกเขารีบกลับไปบ้าน เพื่อระดมทุนซื้อเครื่องจักรกลับมาขุดต่อ แต่เมื่อขุดไปได้สักพัก สายแร่ทองคำก็หายไปเฉยเลย พวกเขาพยายามขุดไปอีกหน่อย แต่สุดท้ายก็ท้อใจ และตัดสินใจขายเครื่องจักรทั้งหมดให้กับคนรับซื้อของเก่าในราคาไม่กี่ร้อยดอลลาร์ แล้วเดินทางกลับบ้านด้วยความผิดหวัง แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ คนรับซื้อของเก่าคนนั้นฉลาดกว่า เขาจ้างวิศวกรเหมืองแร่มาสำรวจพื้นที่ และวิศวกรก็พบว่า ดาบี้และลุงของเขา หยุดขุดห่างจากสายแร่ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพียงแค่ 3 ฟุตเท่านั้น เรื่องนี้สอนให้ดาบี้จำไปตลอดชีวิตว่า อย่ายอมแพ้เพียงเพราะเจอกับความพ่ายแพ้ชั่วคราว
หลังจากที่เราได้เข้าใจแนวคิดหลักทั้ง 4 ข้อกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของช่องเรา นั่นคือการนำไปลองทำดูครับ ผมได้สรุปขั้นตอนที่นำไปใช้ได้จริงจากแต่ละแนวคิดมาให้เป็นชุดเครื่องมือเริ่มต้นดังนี้ครับสำหรับแนวคิดเรื่อง ความปรารถนา ลองทำดูข้อที่ 1 เขียนคำประกาศสิทธิ์แห่งความปรารถนา คืนนี้ก่อนนอนให้คุณเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดของคุณลงบนกระดาษ โดยตอบคำถาม 6 ข้อนี้ให้ครบ 1. คุณต้องการอะไร เช่น จำนวนเงินที่ชัดเจนและแน่นอน 2. คุณพร้อมจะให้อะไรเป็นการตอบแทนเพื่อสิ่งนั้น 3. กำหนดวันที่จะได้มันมาอย่างชัดเจน 4. สร้างแผนการเบื้องต้นว่าจะทำอย่างไร 5. เขียนทั้ง 4 ข้อนี้รวมกันเป็นประโยคที่ชัดเจน 6. อ่านมันดังๆ ทุกเช้าหลังตื่นนอนและทุกคืนก่อนนอน สำหรับแนวคิดเรื่องศรัทธา ลองทำดูข้อที่ 2 ฝึกแนะนำใจตัวเองหน้ากระจก นำคำประกาศสิทธิ์ที่คุณเขียนไว้ในข้อแรกมาพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า แต่ไม่ใช่แค่พูด ให้คุณพยายามรู้สึกถึงอารมณ์ของความสำเร็จนั้นจริง ๆ จินตนาการว่าคุณได้รับมันมาแล้ว และรู้สึกขอบคุณสำหรับมันสำหรับแนวคิดเรื่องการวางแผนอย่างเป็นระบบ ลองทำดูข้อที่ 3 จัด Mastermind Meeting ครั้งแรกของคุณ ไม่ต้องทางการก็ได้ครับ แค่ลองชวนเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่คุณนับถือที่มีเป้าหมายอยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกัน 1-2 คน ไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟสัปดาห์ละครั้ง เพื่อแลกเปลี่ยนไอเดีย ให้กำลังใจและช่วยกันดูแผนการของแต่ละคน สำหรับคนทำงานออฟฟิศในกรุงเทพที่ชีวิตเร่งรีบ การหาเวลาไปเจอเพื่อนในกลุ่ม Mastermind อาจจะยาก ลองเปลี่ยนเป็นสร้างกลุ่มไลน์เล็ก ๆ ขึ้นมาเพื่อคอยอัปเดตเป้าหมายและให้กำลังใจกันทุกวันก็ได้ครับ หรือสำหรับน้องๆนักศึกษาที่อยากเริ่มสร้างตัว การตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะมีเงินเก็บ 50,000 บาทแรกภายในสิ้นปีนี้ จากการรับงานฟรีแลนซ์ดีไซน์กราฟิก มันจะส่งพลังและทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนกว่า การพูดลอยๆว่าอยากมีเงินเยอะๆ มากเลยครับ
นอกเหนือจากแนวคิดและวิธีการดีๆ แล้ว ในหนังสือเล่มนี้ยังมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ผมอ่านแล้วประทับใจมาก และอยากจะนำมาแบ่งปันเป็นพิเศษเลยครับ เพราะมันคือบทพิสูจน์ของทุกแนวคิดที่เรารวมกันมาในวันนี้ เรื่องนั้นก็คือ เรื่องราวของ Edwin C. Barnes กับ Thomas Edison ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นนั่นเองครับ หลังจากที่บาร์นส์เดินทางมาหาเอดิสันโดยความมุ่งมั่น จนได้รับโอกาสให้ทำงานในห้องแลบ แม้จะเป็นตำแหน่งเล็กๆ น้อยๆ แต่เขาก็ไม่เคยละสายตาไปจากเป้าหมายเดิมของเขาเลย นั่นคือการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอดิสัน เขาทำงานไป สังเกตไป และรอคอยโอกาสของเขาอย่างใจเย็น จนกระทั่งวันหนึ่ง เอดิสันได้ประดิษฐ์เครื่องบันทึกเสียงรุ่นใหม่ชื่อว่าเอดิโฟน แต่ทีมขายมืออาชีพของเขากลับไม่ค่อยกระตือรือร้นกับมันนัก พวกเขาบอกว่ามันน่าจะขายยาก วินาทีนั้นเองที่บาร์นส์เห็นโอกาสของเขา เขาก้าวเข้าไปหาเอดิสันแล้วบอกว่า ผมขายมันได้ โดยความปรารถนาอันแรงกล้าที่เขาสั่งสมมานาน บวกกับศรัทธาในตัวเอดิสันและผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ บาร์นส์จึงทุ่มสุดตัว เขาวางแผนการขายและลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ และผลลัพธ์ก็คือ เขาขายเครื่องเอดิโฟนได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่เครื่องเดียว แต่ขายได้มากมายมหาศาล จนเอดิสันยอมเซ็นสัญญาให้เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ในที่สุด ความฝันของเขาก็เป็นจริง เขากลายเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอดิสัน และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองจากความสำเร็จครั้งนั้น สโลแกนทางการตลาดของเขาก็คือ Made by Edison and installed by Barnes ผลิตโดยเอดิสันและติดตั้งโดย Barnes เรื่องนี้สอนบทเรียนที่ทรงพลังมากครับ ว่าคนเราสามารถคิดเพื่อสร้างความร่ำรวยได้จริง ๆ ครับ
และมันก็คือสาระสำคัญจากหนังสือ คิดให้รวย ฉบับอัปเดต ย่อยง่าย กระชับที่สุดนะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้ง หัวใจที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะบอกเราก็คือ ความคิดคือสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมี และเมื่อความคิดนั้นถูกหลอมรวมกับความปรารถนาอันแรงกล้าที่ชัดเจน มันจะสามารถเปลี่ยนชะตากรรม และสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วมีไฟ จากขั้นตอนทั้งหมดที่เราคุยกันไปในวันนี้ ผมอยากให้คุณเลือกสิ่งที่ทำได้ง่ายและเล็กที่สุดเพียงหนึ่งอย่าง มาเริ่มลองทำดูภายใน 24 ชั่วโมงนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบกระดาษปากกาขึ้นมา แล้วเขียนคำประกาศสิทธิ์แห่งความปรารถนาของคุณ ตามขั้นตอนที่เราคุยกันไป ใช้เวลาแค่ 15 นาที แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนำแนวคิดจากหนังสือคิดให้รวย ไปปรับใช้ได้อย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของคุณในอีก1ปีข้างหน้าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง จำไว้นะครับว่า การฟังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะลองทำดูเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมาจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องลองทำดู Just Try It พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในตอนต่อไป สำหรับหนังสือคิดให้รวยเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณฟังแล้วปิ๊งที่สุด และอยากจะนำไปลองทำดูเป็นอย่างแรกครับ คอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และแน่นอน มีหนังสือเล่มไหนอีกบ้าง ที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป และลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว และอย่าลืมนะครับว่า ทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ